ทดสอบให้เลือดตัว
วันนี้ ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไก่แค่ เรื่องเศรษฐกิจมันก็ไม่หนักเท่ากับเรื่องโควิดตอนนี้ เพราะอะไรครับเพราะการบริหารงานอย่าไปโทษนายกรัฐมนตรีเลยฮะในเมื่อเรามีรัฐมนตรีควายควายแบบนี้ บ้านเมืองจะชิบหายไปกันหมด วันนี้ ผมไม่สน นะครับคนจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ผมจะต้องฝ่าด่านตำรวจเข้าไป เพื่อที่จะไปอ่านแถลงการณ์ต่อหน้ากระทรวงสาธารณสุข
อย่าให้อายพวกโจร
แบบนั้นไม่ถูกต้องประชาชนจะไม่มีจะแดกกันอยู่แล้วฮะทุกวันนี้ คนจะมากจะน้อยไม่สำคัญสำคัญตรงที่วัคซีนดีๆจะมีให้ประชาชนหรือเปล่าหรือตลอดชาติตลอดปีมึงจะซื้อแต่ของจีนมาใช่ไหม วัคซีนซีโนแวคผมอยากให้พี่น้องเข้าใจฮะประเทศจีนเขาก็ไม่ใช้แล้วโลกเขาก็ไม่รองรับไม่รับรอง เป็นวัคซีนเถื่อน ผมก็คิดว่ามึงสั่งมาล็อตแรกมึงจะหยุดสั่งเพราะว่ารู้ความจริงจากนักวิชาการแล้วยังนะยังหน้าด้าน ยังหน้าด้านสั่งต่ออีก มันก็แปลกคุณบอกว่าซีโนแวคดีอย่างงู้นดีอย่างนี้แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาเสือกไปฉีดแอสตราเซเนกาครับพี่น้อง ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนไปฉีดซีโนแวคให้ผมเห็นเลยฮะ พี่น้องเห็นไหมครับให้ประชาชนไปฉีดซีโนแวคปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับบางคนต้องบาดเจ็บล้มตายบางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเจ้าหน้าที่ตำรวจการงานอาชีพดีๆฮะโดนบังคับให้ฉีดวัคซีนสุดท้ายเป็นไงฮะอัมพฤกษ์ครับ สาระ อ่ะขยับรถเข้ามา ผมบอกแล้วนะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้เข้าในกระทรวง
จัดกิจกรรมชุมนุมมากกว่า ยี่สิบ คน ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
ผมจะปักหลักนอนกันตรงนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะการชุมนุมใครเรามาเรียกร้องขอวัคซีนที่ดีให้กับประชาชน มาร่วมกับผม พี่น้องราษฎรเอ้ย เดินมาตรงนี้นะครับ ผมต้องบอกตรงนี้ถึงแม้ หลังจากวันนี้ พวกพี่จะดำเนินการถอนประกัน
ให้มันจบที่
จะบอกความในใจ ในฐานะท่านก็เป็นนายแพทย์รัฐมนตรีได้ฟังครับผม เรียนนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรื่องทวงถามวัคซีนโมเดอร์นา วัคซีนที่ฉีดแล้วป้องกันเชื้อโควิดได้ เนื่องจากรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขได้ทราบเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม มาจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราได้รับรู้แล้วว่าวัคซีนที่สามารถป้องกันเชื้อโควิดมียี่ห้ออะไรบ้างแต่ทางสบคและกระทรวงสาธารณสุขกลับเพิกเฉยละเลย และไม่ยอมรับฟังคำแนะนำจากสภาตัวแทนของประชาชน วันนี้เราไม่ต้องการรอและตายภายในบ้านโดยที่คุณจะมาอ้างกฎหมายการแพร่ระบาดของโควิดได้อีกต่อไป ประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐถูกบังคับให้ฉีดวัคซีนแล้วต้องตายก็มีแถมฉีดแล้วก็กันโควิดไม่ได้อีกยังไม่รวมผลข้างเคียงไม่ควรจะเกิดขึ้น ทำให้ต้องมีการสั่งซื้อจากเอกชนกันเองทั้งๆที่การจัดวัคซีนที่ดีและวัคซีนที่จะทำให้เปิดประเทศไทยเพื่อกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินั้นเป็นหน้าที่ ของรัฐบาลที่เอาเงินจากประชาชนทุกชนชั้นค่าจ้างแม้แต่ลูกจ้างรายวันก็มีรายจ่ายประกันสังคมของการจัดจ้างในอีกเจ็ดวันกลุ่ม จะมาทวงคำตอบอีกภายในเจ็ดวัน ในนามของประชาชนคนไทยทุกคนครับผม
ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเหมือนกัน ผมเชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ
ห่วงและตายรายวันอย่างนี้เหรอคะ
ห่วงใยพี่น้องประชาชนและทำดีที่สุดนะครับทำดีที่สุดนะครับขอท่านเห็นใจ พวกเราด้วยเราปฏิบัติงานนะครับเรียกว่า ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันตลอดเวลา นะครับข้อนี้ขอให้ท่านมั่นใจในทีมงานของหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคน ข้อที่สามนะครับผมเรียนท่านว่า ขณะนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยเรารุนแรงและเราร่วมมือกันความสำเร็จที่เกิดขึ้นในมาตรการต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จากตัวพี่น้องประชาชนด้วยรวมถึงภาครัฐและทุกภาคส่วน ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมออกมารับเรื่องแล้วเนี่ยขอให้ท่านมั่นใจนะฮะว่าเรื่องนี้ถึงผู้บริหารระดับสูงแน่นอน แต่นะครับผมขอแนะนำนะครับเรื่องการชุมนุมดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าลดพื้นที่ลงเกิดความเสี่ยงมากขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าท่านกรุณานะฮะและเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองขอให้ท่านสลายการชุมนุมนะครับเรารับหนังสือแล้วเรายินดีนะฮะถ้าท่านส่งตัวแทนเข้ามาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับโดยมาพูดคุยในลักษณะ สร้างสรรค์นะครับเราน้อมรับฟังอยู่แล้วท่านก็คือพี่น้องประชาชนซึ่งหน้าที่หมอต้องดูแลพี่น้องประชาชนครับ นะครับผมก็มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเหมือนท่านนะครับแล้วก็เราดูแลทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ ก็วันนี้นะครับผมหวังว่า พวกเราประชาชน คงจะไม่เห็นภาพ ที่พี่น้องต้องนอนตายที่บ้านอีกแล้วก็คำอ้างที่กล่าวอ้างว่าเตียงไม่พออีก อย่างน้อยนะครับเราก็ได้รับฟัง พี่ตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดเราก็อุ่นใจขึ้นพวกเราก็เป็นกำลังใจให้แพทย์แล้วก็พยาบาลทุกคนที่เป็นด่านหน้าพวกเราก็เป็นประชาชน ทำได้เท่านี้แหละฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับและขอความร่วมมือณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดถ้าท่านแยกย้ายได้เรารับข้อเสนอแล้วนะครับแล้วเราน้อมรับความปรารถนาดีของท่านและจะทำทุกสิ่งเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ